มาดูความสำคัญของน้ำ มันก็จึงทำให้เราเปรียบเทียบเห็นข้อแตกต่างระหว่าง ต้นที่ได้รับน้ำกับต้นที่ไม่ได้รับน้ำเราก็จะพบว่าผลโดยทั่วไปแล้วมันก็จะมีขนาดเล็กๆนะครับ ผลติดดกเหมือนกัน แต่ว่าผลมีขนาดเล็ก นะครับ เปรียบเทียบกับต้นที่มีระบบน้ำ นะครับเราก็จะพบว่าขนาดของผลนั้นมีการแตกต่างกันอย่างลิบลับ นะครับประมาณ สองถึงสาม เท่าตัวทีเดียวถ้าหากว่าเราขาดน้ำแล้วมันก็ติดผลอ่อนเหมือนกันผลมันก็จะมีขนาดเล็กเนื่องจากว่ามันต้องอาศัยน้ำเป็นปัจจัยสำคัญ ในการขยายผลนั่นเองหัวใจสำคัญที่ท่านจะต้องมีนั่นก็คือน้ำ หากว่าเราปลูกส้มไว้ใกล้บ้านสักต้นสองต้นนะครับ มันก็ไม่เพียงพอสำหรับการจะซื้อปุ๋ยมาใส่ซื้อยามาใส่ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรรดน้ำเป็นประจำทุกวันทุกวันแค่นั้นเองส้มของเราก็จะมีขนาดขยายใหญ่ขึ้นนะเพราะว่าน้ำเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะบำรุงผลที่เกิดขึ้นนี้ให้มันมีขนาดขยายใหญ่ขึ้นปริมาณน้ำที่เพียงพอ นะครับ มันก็จะสามารถเปลี่ยนส้มที่มีลักษณะก้นแหลมๆแต่ว่าเมื่อมันมีปริมาณน้ำมากขึ้นมากขึ้น ความแหลม ของ ตูดส้มนั้นมันก็จะลดลงในระยะที่มีผลอ่อนติดนะครับหัวใจสำคัญของมันที่จะใช้ในการขยายผลก็คือน้ำนั่นเอง นะครับเราจะต้องเพิ่มน้ำให้มากขึ้น ตามจำนวนผล ตามขนาดของผล นะครับถ้าหากว่าขาดน้ำแล้วส้มเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะขยายผลได้